สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้คุยคือวันนี้เนี่ยหลังจากที่พูดกันไว้ว่าจะมีการรีวิวครีมนะคะ ให้ดูหนึ่งตัวก็คือครีมโสมยูริแต่วันนี้คือปุยจะเอามาให้ดูนะคะอันนี้คือหน้าตาของครีมนะคะ นี่คือหน้าตาของครีมโสมยูรินะคะ เป็นอย่างนี้ ที่เมื่อวานได้ดูกันไป รีวิวทาตัวแล้วก็รีวิวครีมโดยเบื้องต้นนะคะ ว่าครีมตัวนี้เนี่ยเจ้าครีมตัวนี้มันทำให้ผิวขาวใสได้จริงแล้วก็ปลอดภัยมีอย.นะคะไม่มีสารเร่งให้ผิวขาวใดๆทั้งสิ้น คือมันทำให้ผิวเนี่ยขาวใสคือปุ้ยเนี่ยใช้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือว่าปุ้ยใช้อยู่อันนี้คือ ผิวเนี่ยเวลาใช้แล้วมันจะผิวมันจะกระจ่างใสใช่ไหมคะ ทั้งหมด ผิวมันจะแบบเราคือผิวเราจะกระจ่างใสนะคะก็คือว่ามันจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนแบบว่า เป็นการปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใสแต่ไม่อันตรายนะคะ ก็คือว่าไม่เป็นสารไม่มีสารเร่งผิวขาวไม่มีสารประหลอดใดๆทั้งสิ้นปุยใช้ confirm ค่ะนี่ ปุยใช้เดี๋ยวปุยเปิดให้ดูนะตรงนี้นะคะ รูปแบบกระปุกนะคะ มีเลขอย.มีทะเบียนอย.ด้านหลังนะคะ เนี่ยบริเวณนี้นะคะ แล้วก็นี่พอเปิดมาเนื้อครีมก็อันนี้มันจะมีฝาปิดอยู่อันนึง นี่นะคะ อันนี้ปุยใช้นี่ผ่านการใช้มาแล้วเนาะอันนี้ปุยใช้อยู่นะคะ แล้วก็นี่เนื้อครีมมันจะเป็นสีนี้สีเหลืองนะคะนวลๆนะคะ เดี๋ยวเราจะติดจับเนื้อครีมให้ดู เนื้อครีมนะคะเนื้อครีมจะเป็นสีนี้ นี่เราจะทาบริเวณหลังมือนะคะอันนี้จะทำให้ดู ปุยขอปิดนิดนึงนะคะ ก็ นี่นะคะเนื้อครีมนี้เนาะแล้วก็เราก็ทาแต่เนื้อครีมเนี่ยจะมีความเหนียวแล้วก็หนืดนิดนึงแต่ว่าถามว่าทำมีความเข้มข้นสูงนะคะ ทำแล้วก็คือว่าสามารถที่เราจะทาเพียวๆก็ได้สำหรับคนที่ชอบมันจะเป็นกลิ่นออกกลิ่นขมิ้นนะคะสำหรับคนที่ชอบคือทาได้แต่คือสำหรับคนที่ไม่ชอบนะคะ แต่ของปุยนะปุยทาทั้งถ้าเป็นกลางคืนปุยจะทาไปแบบว่าไปทั้งอย่างนี้เลย ก็คือว่าไปทั้งแบบเพียวๆแต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางวัน ปุยอาจจะต้องมีครีมกันแดดใช่ไหมคะทีนี้มันจะทำให้ยิ่งเหนืดคือปุยก็เลยใช้เป็นเจ้าครีมยูรินะคะ ผสมกับตัวโลชั่นซากุระซึ่งวันนี้พอดีว่า หมดพอดีนะคะโลชั่นซากุระของมหาดนะคะโลชั่นซากุระมหาดเดี๋ยวไว้ปุ้ยจะมารีวิวให้ดูว่าเวลาใช้ผสมกันเนี่ยมันจะนุ่มลื่นแล้วเวลาใช้เนี่ยเดี๋ยวครีมเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาว คือไม่ว่าเราจะผสมกับโลชั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครีมมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ พอมันเปลี่ยนเนี่ยเวลาทาเราจะรู้สึกดี ขาวใสขึ้นจริงๆนะคะปุ้ย confirm ได้ ว่าทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนี่ปุ้ยทาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นคอ เป็นรักแร้รักแร้ดำอะไรดำเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ตอนนี้นี่ก็คือว่าทาทั้งตัวทาขาด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วคือมันขาวขึ้นจริงๆนะคะมันขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะปุยใช้อยู่แน่นอน confirm รับรองถ้าไม่ดีจริงปุยไม่กล้าใช้เพราะอะไรคือถ้าของดีอ่ะปุยเอามาบอกต่อคือปุยก็ให้เหมือนกับว่าเราก็สามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแต่ถ้าเราเอาของไม่ดีมาบอกต่อลูกค้าก็มาว่าเราได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ดีจริงเพราะปุยใช้อยู่ใช้ ไปเนี่ย ใช้อยู่มาหลายปีแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะหมดแล้วอันนี้ นะคะใช้อยู่ ตอนนี้ก็คือทดลองให้กับ ตี้พรีเซนเตอร์แฟนหนูใช้อยู่เหมือนกันนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวยังไงไว้มารีวิวกับทีมซากุระให้ดูในวันพรุ่งนี้โอเคนะคะเพื่อนๆ